ไป
เข้าเมือง
งาน
จนเขารวยแล้วมั้งเห็นมีเป็นเพื่อนเพื่อนกับแม่นาวาอยู่ใช่ป่ะ
โชว์ให้กล้องหน่อยค่ะ กระทงนาวาเป็นไงคะ วันนี้แม่ไปทำงาน นาวาไม่มีแม่จ๋าวันนี้
ไปขึ้นรถคันนู้น เอารถออกมา ต่อ ที่ส่งนาวาไปเรียนยิมนาสติก แล้วก็เทควันโด หลังจากนั้นก็ไป
เข้าเมือง
งาน ลักลอบเข้าเมืองอะไรนี่มันผ้ามาจากประเทศเนปาลซาอุเลยนะจ๊ะไม่ใช่ลักลอบเข้าเมืองเป็นเหนียวเลย ดูซิฉันแต่งตัวเป็นเด็กแนวฮิปจะได้ หาว่าจะลักลอบเข้าเมือง แล้วก็อะไรล่ะ ไปลอยกระทง
ลักลอบเข้าเมือง
ไปลอยกระทงที่บ้านขจรจิตค่ะ ของลุงมอนในเกมนะคะทำเป็น location ถ่ายละครได้ด้วยค่ะ ก็ไปกับพี่น้อยกับป้าเอ๋ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ที่เรียนยิมนาสติกแล้วนะคะนาวาไปก่อนนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาลอยกระทงค่ะ
ที่ไหนหรอ
ที่บ้านขจรจิตค่ะ
บ้านของใคร
ลุงมอสกับน้าเก
มันเป็นอะไรเหรอที่บ้านขจรจิต
ม ที่บ้านขจรจิตเขาจัดงานค่ะ
จัดงานอะไรคะ
ลอยกระทงค่ะ
ไปเลย ตามนาวาไปเลย พูดได้หน่อย ไอ้ตองเลย
เขารวยแล้วมั้งเห็นมีเป็นเพื่อนเพื่อนกับแม่นาวาอยู่ใช่ป่ะ
โชว์ให้กล้องหน่อยค่ะ กระทงนาวาเป็นไงคะ นะ มุมนี้ไหม มุมนี้ไหมอ่ะมุมนี้ไป
น้อยหรอ
เขาถือกระทงแล้วสาธุหนึ่งที อ่ะลอยเลยลอยเลย กลับบ้านแล้วนะคะ แผะกัน
นาวามาลอยกระทงเสร็จแล้วนะคะ นาวาก็ต้องขึ้นบ้านไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
บ๊ายบายค่ะ